ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนร่วมกันหลายแรงเพื่อแยกคนติดกับคนไม่ติดโควิด -19 ออกจากกันนะ <laughs> จะบอกให้
โคอะไรวิด
โควิดง่ายมาก
โควิดร้าย
ฆ่าคนทั้งโลก
สมกับที่รัฐบาลหนุนงบประมาณปีละมหาศาล วันนี้สปสช.จึงเล่นบทพระรองเพื่อช่วยพระเอกให้ดิ้นหลุดจากหล่มโควิด -19 สปสช.จับมือกับคณะเทคนิคการแพทย์ม.มหิดล ธกส.และอีกหลายหน่วยงานระดมตรวจเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อโควิด -19
การให้บริการจุดศูนย์ราชการเราทำครบวงจรตั้งแต่ตรวจคัดกรอง ถ้าตรวจแล้วผลเป็นลบเราก็จะให้คำแนะนำ 14 วันดูแลตัวเองยังไงที่บ้าน ถ้าผลเป็นบวกจะแนะนำให้ลงทะเบียนเข้าไปในฐานข้อมูลของ Home Isolation หรือกักตัวอยู่ที่บ้านโดยคลินิกหรือโรงพยาบาลเข้ามาดูแลวิดีโอคอลเยี่ยมไข้เช้ากับเย็นให้เครื่องวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือดเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลมียาอาหาร3มื้อ 14 วันหาย
เมื่อใดที่แยกน้ำออกจากปลาได้ คราวนี้ก็จะเห็นตัวปลาชัดเจน แล้วระดมการรักษาในรูปจากเบาไปหาหนัก
ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงจากสีเขียวเป็นสีเหลืองจะพาไปที่โรงพยาบาล ถ้าผลเป็นบวกเราจ่ายยาฟาวิพิลาเวียให้ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการ จะทำให้อาการของคนไข้เนี่ยไม่เปลี่ยนจากสีเขียวไปเป็นสีอื่น ที่ศูนย์ราชการประชาชนจองคิวมาหลายหมื่นคน เราก็รับ walk in ด้วย คนพิการผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์เด็กอ่อน เรามี fast lane เข้ามาตรวจได้เลยไม่ต้องรอคิวนาน รับเป็นหมู่คณะด้วยมีหลายคณะที่เข้ามาให้แต่ละกลุ่มที่มีความเสี่ยงรับบริการได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอคอย
สรุปโควิดน่ากลัว
แต่เราเอาตัวรอดได้ถ้ารู้จักการป้องกัน
รับเรื่องร้องเรียนเพิ่มคู่สายอีกหลายเท่าตัวตรวจเชิงรุกได้ 35,000 รายครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs>
โควิดมันติดต่อไว้ละพี่น้องคนไทยห่างไกลกันนิด อดทนไว้เข้มแข็งไว้ทั้งกายจิต เพื่อกำจัดโควิดให้มันหมดไป
โอ้
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณทำให้คนหลุดพ้นโควิดได้เป็นเรื่องดีขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยกันทำเพื่อชาติไทยสปสช.นะ <laughs> จะบอกให้
และไปต่อตรงนู้น
ไปค่ะ
ตอนเรื่องของคนจะรวยนะ <laughs> จะบอกให้
พอพี่มากมีเงินตรา
มีรถมีตึก อย่านึกสิ่งไหนก็ต้องได้ทางนั้น
ร่มเกล้า30ถึงร่มเกล้า28เป็นสวนไผ่มีนา
คุณเอกพงษ์แก้วสุรินทร์หรือพี่น้อยหรือลุงน้อยของเราคนนี้ไม่ใช่อายุ 27 แต่ปาเข้าไป 72 ปีแล้ว เกิดที่จังหวัดชัยภูมิ มาทำงานตอนหนุ่มที่ชลบุรี หลังจากนั้นกลายเป็นช่างตระเวนทำงานไปทั่วโลก เรียกว่า 3 รอบโลกก็ว่าได้ มีบ้านมีที่ดินอยู่ทั่วโลก และมีที่ดินอยู่ทั่วไทยลองฟังจากปากคำของแก
กิมซุง คนรวยเอาเวลาไปทำอะไรครับ
คิดเรื่องทำมาหากินโลกนี้จะอยู่มุมไหนดี
นั่น
ตะเวนให้รอบโลกสัก3 รอบ แล้วก็อยู่เมืองนอกใช้เวลาสัก30 ปี ตะเวนให้ทั่วรอบโลก
เนาะ
แล้วจะรู้ว่าโลกนี้มันกว้าง แล้วก็จะเป็นคนที่ มีปฏิภาณไหวพริบ เฉลียวฉลาด ไม่เอาเปรียบสังคม
ครับ
เห็นแก่สังคม เห็นแก่คนทุกข์ยาก อยากให้ทุกคนมีกิน
ครับ
เพราะนั้น เรามีกินแล้วก็ ปลูกผักปลูกหญ้า
ครับ
เตรียมการ20 ปีให้เกิดสงครามโลก8 ครั้งเราไม่เป็นไรเพราะเรามีกินหมด
ครับ
เลือกสวนไร่นาปูปลาหน้าน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวจึงมีคำพูดว่าพี่อยู่บ้านนามีแต่ปลาร้าคำล้นเอามาฝากแม่คุณขวัญใจคนอยากรับของฝากปลาร้าได้ไหม
เกิดมาไม่เสียชาติเกิดเขาคือ
เอกพงษ์แก้วสุรินทร์
คนมันจะรวยจะโชคดีมีความรู้แค่ป.4 ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ
ป.4 มีมุมมองเด้อสิบอกให้แม่นบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วครับ
ชีวิตต้องสู้ความรู้ของเรามีน้อยโอ้แม่เนื้อกลอยสู้ไม่ถอยที่ได้เกิดมา ทุกๆอาชีพที่ทำที่หาก็เพื่อลูกเมียของข้าวันนี้วันหน้าชีวิตข้าจะดี ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณอยากให้ทุกคนเป็นอย่างลุงน้อยโปรกอล์ฟคนนี้แต่มันก็ยากยิ่งละเด้อ <laughs> สิบอกให้ก็เพื่อลูกเมียของข้าวันนี้วันหน้าชีวิตข้าจะดี